รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะคะ มาฟังธรรมะดีๆจากรายการเราอาจจะคลายร้อนลงได้บ้าง
เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพพระมหาปุณณสมบัติประภาคโร ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนาวัดเจดีย์หลวง ที่เรายืนอยู่นี้ที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่นี้ก็คงจะ อยากจะแนะนำว่าเป็นวัดเจดีย์หลวง วัดเจดีย์หลวงนั้นตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เป็นสถานที่ที่สำคัญ คนไปคนมา ที่เชียงใหม่แล้วจะต้องเข้ามาแวะ เพราะฉะนั้น คิดว่าหลายคนก็คงจะมีโอกาสได้มา พอได้มาแล้ว สำหรับคนเก่าคนแก่คนที่เคยมาก็คงจะ เกิดสับสนวุ่นวายอยู่พอสมควรว่าวัดเจดีย์หลวงทำไมเปลี่ยนไปมากมายเหลือเกินก็ด้วยความที่ ได้กล่าวไปตอนต้นว่า วัดเจดีย์หลวงถูกบรรจุไว้ในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่ชาวต่างชาติมาแล้วพลาดไม่ได้อย่างเช่นวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ตามวัดพระสิงห์ก็ตาม หรือวัดอื่นๆที่สำคัญสำคัญอีกหลายวัดหนึ่งในนั้นก็คือวัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ มีสถานที่ที่สำคัญ หลายประการด้วยกันด้วยความที่เก่าแก่บ่มเพาะมา600กว่าปี เพราะฉะนั้นเจดีย์หลวงที่ตั้งต่างงาน อยู่ตรงนี้ ท่านทั้งหลายได้มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามาตอนกลางคืน แสงสีที่เปลี่ยนจากในตอนกลางวันที่อาจจะดูแล้งๆหน่อย หรือแม้กระทั่ง มาเดินตอนช่วงเวลาค่ำๆเย็นๆอากาศกำลังสบายๆเนี่ยจะทำให้มีความรู้สึก ทั้งสงบ แล้วก็สบายไปด้วย ระยะทางของการเดินรอบเจดีย์ซึ่งเก่าแก่ดังที่กล่าวไปข้างต้นนั้น ก็อาจจะยาวอยู่พอสมควรแต่ว่าเป็นระยะทางที่ได้กำลังพอดี ถ้าจะฝึก ภาวนาไปด้วยในขณะที่ก้าวเดินนั้น นับว่าเป็นคุณูปการต่อจิตใจเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้น ถ้าท่านทั้งหลายได้มาที่วัดเจดีย์หลวงจะเห็นสถานที่สำคัญหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมือง คำว่าอินทขีละท่านทั้งหลายก็คงจะพอรู้อยู่แล้วคำว่าอินทะแปลว่าพระอินทร์ขีละแปลว่าเสา เพราะฉะนั้น ก็คงจะตักกะง่ายๆก็คือเสาที่พระอินทร์ประทานมาเรียกว่าเสาหลักเมือง มีความสำคัญทางด้านจิตใจของคนชาวล้านนาเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ได้บูรณปฏิสังขรณ์ได้อย่างสวยงามและมีศิลปะอย่างชาวล้านนาอย่างแท้จริง นั่นคือแห่งที่หนึ่งสั้นๆ อีกที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในพระวิหารหลวงมีพระอัฏฐารส ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางห้ามพยาธิ เพราะฉะนั้น อายุ600กว่าปีเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความเก่าแก่ ถึงแม้จะบ้านเมืองจะ ผุพังไปถึงแม้บ้านเมืองจะ ผ่านประสบการณ์สถานการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโบสถ์วิหารอื่นๆถูกทำลายไปมหาศาลเพียงใดก็ตามแต่พระถารสยังคงอยู่เรียกว่าเป็นถาวรวัตถุสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่ ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด จนกระทั่งปัจจุบันแล้วก็ถูกก่อสร้างว่าวิหารหลวงขึ้นมาหลายต่อหลายรอบจนกระทั่ง ดังที่เห็นในปัจจุบัน อีกแห่งหนึ่งที่สำคัญก็คือมี วิหารบุรพาจารย์หรือวิหารหลวงปู่มั่น นะซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน อันนี้มีความยาวนานเมื่อปี 2472 ในช่วงที่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปรมาจารย์ทางวิปัสสนาจารย์ของ ภาคอีสานของคณะธรรมยุต ได้เดินทางมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ ท่านได้มาจำพรรษาที่นี่แล้วก็ อยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆด้วยความที่องค์ท่านนั้น ชอบในการปฏิบัติกรรมฐานชอบในความสงบก็เดินทางจากที่นี่เลาะขึ้นไปตามภูเขาแล้วก็ย้อนกลับไปทางภาคอีสานในที่สุดเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่องค์ท่าน แล้วก็ บุรพาจารย์ต่างๆที่ได้ตามท่านขึ้นมาเพื่อที่จะมาศึกษาเรียนรู้ได้มาเป็นกำลังจิตกำลังใจในการ ทำวิปัสสนาภาวนาหรือมาเรียนรู้ องค์หลักธรรมธรรมะทางพระพุทธศาสนาต่อองค์ท่าน ก็สร้างเป็นอนุสรณ์สถานแห่งนี้เรียกว่าวิหารหลวงปู่มั่นและวิหารรูปพระอาจารย์ที่อยู่ใกล้ๆกัน ศิลปวัตถุศิลปะที่สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของท่านนั้นไม่ต้องพูดถึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งด้วย จำลอง วิหาร ของวัดต้นขวนซึ่งเป็นวิหารเก่าแก่ที่เป็นต้นแบบของศิลปะทางล้านนา อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มาเป็นองค์จำลองมาเป็นวิหารจำลองดังที่ท่านทั้งหลายคงจะได้เห็นอยู่แล้วภายในก็ ประดิษฐานองค์หลวงปู่มั่นเพื่อที่จะท่านทั้งหลายได้มากราบไหว้บูชาและลึกถึงสังฆคุณคือคุณของพระสงฆ์ที่ได้ปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระเจ้าแล้วได้สำเร็จตามกิจที่พระองค์ตั้งใจ ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือวิหารหลวงปู่มั่นสถานที่ ก็คือวิหารบุรพาจารย์ เป็นสถานที่ที่ได้บรรจุอัฐิธาตุ ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของครูบาอาจารย์จนกระทั่งถึงที่สุดก็คือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ถึงชั้นบนสุด ก็เมื่อเข้ามาก็เหมือนกับพิพิธภัณฑ์แสดงถึงว่าใครก็ตามที่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะได้บรรลุผลตามความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม นะ กระดูกต่างๆก็แปลงเป็นพระธาตุ แปลงเป็นพระธาตุแปลงเป็นคริสตัลก็มีแสดงอยู่ที่ตรงนี้คือวิหารบุรพาจารย์ นอกจากนั้นดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าวัดเจดีย์หลวงเป็นวัด ใหญ่แต่ความที่ใหญ่เนี่ยมันก็มีความเป็นมาเป็นไป ท่านทั้งหลายถ้าเดินไปก็จะเห็นวิหารพระนอนหรือพระไสยญาตินะวิหารพระปรางไสยญาติแล้วก็มีพระพุทธรูปอีกสององค์ที่อยู่ข้างๆ คำถามก็คือว่าพุทธรูปต่างๆเหล่านี้มาจากไหนคำตอบก็คือว่าดังที่กล่าวไปข้างต้นว่าวัดเจดีย์หลวงเป็นวัดใหญ่มีพื้นที่อยู่พอสมควร30 กว่าไร่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นพระพุทธรูปสององค์ให้เข้าใจว่าวัดเจดีย์หลวงนั้นถูกยุบ จากวัดที่มีอยู่3วัดด้วยกันให้เหลือเป็นเพียงแค่วัดเดียว เรียกว่า วัดหอธรรมแล้วก็วัด ศพเปิงวัดสุขมิน3วัดนี้รวมเป็นวัดเดียวเพื่อเป็นวัดที่ทำเป็นวิหารทำเป็นวัดบริวารของวัดเจดีย์หลวงเรียกว่า ตั้งแต่นั้นมาเราเรียกว่าวัดเจดีย์หลวง แล้วก็พระพุทธรูปต่างๆที่อยู่ตามโบสถ์ตามวิหารของวัดที่ได้ถูกยุบต่างๆเหล่านั้นก็ได้มาประดิษฐานที่วิหาร พระไสยญาติในที่สุด เพราะฉะนั้น ไม่เพียงแค่โบราณสถานที่ดังได้กล่าวไปข้างต้น600 ปีที่ผ่านมาถ้าท่านทั้งหลายเข้ามาในวัดเจดีย์หลวงเนี่ยจะเห็นความร่มรื่นและเห็นที่ตั้งตระหง่านมากที่สุดก็คือ ต้นยางที่อายุเกือบ200 ปีมีอยู่ทั้งหมด3ต้น ทางล้านนาเราเรียกว่าต้นไม้หมายเมือง พอเข้ามาวัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ก็จะเห็นต้นไม้หมายเมืองต้นยางนี้ทั้งหมด3ต้นด้วยกันอายุร่วม200 ปี ลงทุนน้อยแต่ได้ประโยชน์มากคือการมาเที่ยววัด เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มาแล้วก็คงจะมีความเอิบอิ่มใจมีความสุขในการที่จะได้เรียนรู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาก่อนที่จะถึงปีใหม่เมืองท่านที่ได้มาแล้ว ก็ให้มีสติมากๆอย่าไปร่วมขบวนของการวันตายแห่งชาติ สติจะช่วยเราได้เพราะฉะนั้นขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทั้งหลายจงมีความสุขสวัสดีมีความ เบิกบานแจ่มใสในการทำบุญให้ทานและมีสติมากๆในการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันตลอดไป
เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพพระมหาโกศินทร์กิติปาโล เลขานุการ ส่วนตัวของพระเดชพระคุณพระราชเจติยาจารย์เจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร และเลขานุการเจ้าคณะตำบลพระสิงห์ธรรมยุทธ์ ในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ก็อยากจะเชิญชวนเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชน เนื่องในโอกาสที่จะถึงวันปีใหม่เมืองหรือว่าวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนี้ ให้ทุกท่านได้ถ้าหากว่ามีโอกาสมาเชียงใหม่ก็มาเที่ยวมาชมหรือมากราบมาไหว้ภายในวัดเจดีย์หลวงวรวิหารซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ ใจกลางคูเมืองเชียงใหม่หาไม่ยาก พระพุทธอัฏฐารสพระประธานในพระวิหารหลวงเป็นพระพุทธรูปยืนหล่อด้วยทองสำริดองค์ที่สูงมีพุทธลักษณะงดงาม ที่ควรค่าแก่การกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นภายในบริเวณวัดเจดีย์หลวงวรวิหารยังมี รูปเหมือนมีอัฐิหรือกระดูกของพระเถระครูบาอาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นประธาน และในเวลาเดียวกันนี้ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็มีพิธีจัดบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้ได้จัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งมีพระชนมายุ 60 พรรษา ก็มีเยาวชนจำนวนมาก ไม่ต่ำกว่า 150 คนที่เข้าร่วมโครงการในปี 2558 นี้ และนอกจากนั้นแล้ว ทุกๆปีในวันที่ 20 เดือนธันวาคม จะเป็นวันทำบุญวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชเจติยาจารย์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ซึ่งจะได้ทำบุญในวันที่ 20 ธันวาคมของทุกๆปีจึงอยากจะเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันในฐานะศิษยานุศิษย์เราจะมีพิธีสืบชะตาแบบล้านนาเพื่อที่จะให้ความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่เข้ามาร่วมงานด้วย ซึ่งรายละเอียดต่างๆญาติโยมสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้จากเบอร์โทรศัพท์หรือว่ามีความประสงค์จะทำบุญก็จะมี เบอร์หรือว่าหมายเลขบัญชีธนาคารขึ้นเป็นตัวหนังสือที่หน้าจอนี้ท่านทั้งหลายสามารถ จดจำเอาไว้เพื่อที่จะร่วมติดต่อสอบถามหรือทำบุญได้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยที่ท่านทั้งหลายได้ถึงว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกจงปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านให้เป็นผู้ที่มีความสุขและความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุให้มีอายุยืนยาววรรณะให้มีผิวพรรณผ่องใสสุขะให้มีความสุขกายสบายใจพละให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีความคิดหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร
ผู้ที่หมั่นทำความดีนะคะ รักษาศีลอยู่เป็นนิจถือว่าเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท และสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมค่ะ และวันนี้ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีก่อนค่ะ